ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูของยายใหม่วันนี้ก็คือไก่ผัดซอสเทอริยากินะ ไม่ต้องถามว่ามันทำยังไง ดูตามรูปกันได้เลย ใส่เนยลงไปจ้า แล้วก็ใส่ไก่ ไก่อันนี้ยายใหม่ใช้เป็นอะไรเขาเรียกว่าไก่ BL เหรอ มันจะนุ่มๆหน่อยอยู่นะ ยายใหม่ก็จัดการเทลงไปแล้วก็โคเรโคเร ให้ไก่พอสุกก็ใส่ซอสเทอริยากิ ซอสเทอริยากิอ่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบกินติดเค็มนิดนึงอ่ะ ก็ไม่ต้องใส่ เขาเรียกว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่ยายใหม่อ่ะชอบติดหวานไง ยายใหม่จัดการชิมนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วยายใหม่ก็ใส่น้ำตาลเพิ่ม นิดนึง 2 เหยาะ เสร็จแล้วยายใหม่ก็โคเลโคเล แค่นั้น จริงๆแล้วอ่ะ ไก่เทอริยากิมันจะต้องมีโรยงาใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่ายายใหม่ลืมซื้ออีกแหละ ได้มาแต่ซอสเทอริยากิ แล้วก็ต้นหอมนี่ก็คือลืมเหมือนกันนะ ได้แต่ซอสมาอย่างเดียว ไอ้ต้นหอมนี่มันมีอยู่ในตู้เย็น ก็เลยเป็นความโชคดีของคนกินไป ยายใหม่ก็เวฟข้าวก็มันประมาณ2กล่องนี่แหละ ตอนนี้เชฟก็อยู่ในช่วงทำการจัดจานค่ะ ตักข้าวเทลงไปในจานนะจ๊ะ ทีนี้ก็เตรียมตัวราดด้วยไก่ผัดซอสเทอริยากิค่ะ ยายใหม่จะวางแบบข้างๆจานนะ เพื่อให้แบบดูสวยงาม แล้วก็แบบเทๆกระทะลงไป โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีโรยลงไปเลยจ้ะ ไม่ใช่ต้นหอมอย่างเดียว ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีผักชี พูดไปเรื่อยยายใหม่นี่ เสร็จแล้วก็ทำการช้อนคู่ ส้อม ส้อมคู่ช้อน 2ชุดโรยพริกไทยนิดหน่อย